เฮลิคอปเตอร์จู่โจม เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินโจมตีทางอากาศที่มีชื่อเสียงและมีบทบาทสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทหารทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยเครื่องรุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งยุคสงครามเย็นและเป็นเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธแบบเฉพาะทางรุ่นแรกของโลกที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อภารกิจโจมตีโดยเฉพาะ ความโดดเด่นของ เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra คือความคล่องตัวความเร็วและอานุภาพการยิงที่รุนแรงซึ่งช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยและกองทัพบกไทยในด้านการรบภาคพื้นดินอย่างมาก เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่พัฒนามาจากรุ่น เอ เอช หนึ่ง จี ซึ่งใช้ในสงครามเวียดนามโดยรุ่น F ได้รับการปรับปรุงใหม่ในหลายด้าน ทั้งระบบอาวุธระบบนำทางและระบบควบคุมการยิงเพื่อให้เหมาะสมกับภารกิจสมัยใหม่มากขึ้น ตัวเครื่องใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปอลิสัน ที ห้าสิบสาม แอล เจ็ดศูนย์สาม ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าทำให้เครื่องสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึงประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีระยะปฏิบัติการใกล้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ความได้เปรียบหลักของ เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra อยู่ที่โครงสร้างตัวเครื่องที่เพรียวบางและมีน้ำหนักเบา ซึ่งช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ฉับไว การออกแบบห้องนักบินแบบเรียงแถวหน้าหลังทำให้นักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในทุกทิศทาง ลดโอกาสในการถูกตรวจจับและเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย อาวุธประจำเครื่องของ เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra นั้นทรงพลังและหลากหลายเริ่มจากปืนกลหมุน ยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ติดอยู่ใต้หัวเครื่องสามารถยิงได้มากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีพร้อมด้วยจรวด Hydra เจ็ดสิบ แบบไม่ไกลและจรวดต่อต้านรถถัง ที โอ ดับเบิลยู ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกล ความสามารถในการโจมตีทั้งภาคพื้นและเป้าหมายเคลื่อนที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้รับสมญาว่า งูเห่าแห่งสนามรบ ซึ่งสะท้อนถึงความรวดเร็วและอันตรายของมันได้อย่างแท้จริง ในส่วนของระบบควบคุมการบิน เอ เอช หนึ่ง เอฟ มาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในยุคของมัน เช่นระบบเล็งเป้าด้วยกล้องอินฟราเรด ระบบตรวจจับเลเซอร์ และระบบเตือนภัยจากเรดาร์ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติที่ช่วยให้การบินราบรื่นและปลอดภัยมากขึ้นในระหว่างการรบ สำหรับประเทศไทย เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีหลักที่ถูกนำเข้าประจำการในกองทัพบกไทยตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพในการสนับสนุนทางอากาศให้กับหน่วยภาคพื้นดิน เครื่องรุ่นนี้ถูกใช้ในการฝึกซ้อมทางยุทธวิธีและการลาดตระเวนชายแดน รวมถึงภารกิจสนับสนุนในสถานการณ์ความไม่สงบภายในประเทศ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความทนทานและความน่าเชื่อถือของมันในภาคสนามจริง นอกจากประสิทธิภาพด้านการรบแล้ว เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra ยังมีข้อดีในด้านการบำรุงรักษา โครงสร้างตัวเครื่องที่แข็งแรงและการออกแบบระบบกลไกให้เข้าถึงได้ง่าย ทำให้การซ่อมบำรุงทำได้รวดเร็วและลดค่าใช้จ่ายลง ระบบเครื่องยนต์และใบพัดได้รับการพัฒนาให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรง เช่นฝุ่นความชื้นหรืออุณหภูมิสูง ซึ่งเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยอย่างมาก ในด้านการใช้งานจริง เอ เอช หนึ่ง เอฟ สามารถขึ้นบินและลงจอดในพื้นที่จำกัดได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาป่าหรือพื้นดินขรุขระซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับภารกิจในประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันตกที่มีภูมิประเทศซับซ้อน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถทำการรบและสนับสนุนภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ความโดดเด่นอีกอย่างของ เอ เอช หนึ่ง เอฟ คือความสามารถในการบินกลางคืนและในสภาพอากาศเลวร้าย ด้วยระบบกล้องมองกลางคืนและอินฟราเรดที่ช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม้ในความมืด นอกจากนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินลาดตระเวนหรือเฮลิคอปเตอร์ขนส่งได้อย่างลงตัวในภารกิจผสมผสาน จากมุมมองของนักบินเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ให้การควบคุมที่มั่นคงและตอบสนองรวดเร็ว เครื่องมีความสมดุลสูงและออกแบบให้รองรับการบินในระดับต่ำเพื่อลดการถูกตรวจจับจากศัตรู เสียงของใบพัดที่เบากว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปช่วยให้เข้าประชิดเป้าหมายได้โดยไม่ถูกตรวจพบ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในภารกิจโจมตีแบบจู่โจม ในระดับสากล เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra เคยเป็นกำลังสำคัญของกองทัพสหรัฐอเมริกา และถูกส่งออกไปยังหลายประเทศเช่นอิสราเอล ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจอร์แดน ซึ่งแต่ละประเทศต่างก็ชื่นชมในความแข็งแกร่งและความคุ้มค่าของเครื่องรุ่นนี้ แม้ว่าปัจจุบันจะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่อย่าง เอ เอช หกสิบสี่ Apache เข้ามาแทนที่ในหลายประเทศแต่ เอ เอช หนึ่ง เอฟ ก็ยังคงได้รับการใช้งานในหลายภูมิภาคทั่วโลกเนื่องจากความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพที่พิสูจน์แล้ว สำหรับประเทศไทย เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra ถือเป็นหนึ่งในเครื่องรบที่มีบทบาทสำคัญในช่วงเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา มันช่วยเสริมกำลังทางอากาศให้กับกองทัพไทยและเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความพร้อมในการปกป้องประเทศ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ก็ยังคงเป็นที่เคารพในหมู่นักบินและทหารที่เคยมีโอกาสใช้งาน ด้วยชื่อเสียงในด้านความทนทานความแม่นยำและพลังการบินที่ไม่มีใครเทียบได้ กล่าวได้ว่า เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์โจมตีธรรมดา แต่เป็นงูเห่าเหล็ก ที่สัญลักษณ์แห่งพลังและความกล้าหาญของนักบินไทย เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการพัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถทางอากาศให้ก้าวทันเทคโนโลยีระดับโลก และยังคงเป็นตำนานของสนามรบที่ตราตรึงอยู่ในใจของผู้ที่รักการบินและผู้ที่ภาคภูมิใจในกองทัพไทยจนถึงทุกวันนี้